สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องครอบครัวเล่นเกม ในช่วงมากะลอง ในนี้ก็มีแม่ด้วย มีแต่มือทักทายกันหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อ มียักษ์มีวัดต่างๆ ที่สำคัญของประเทศไทย
อ่าในกล่องมีอะไรบ้างเอ่ย
มี มีห้ามีห้าแบบ จะมีนี่ ดูหลังกล่องง่ายกว่า
อ่ามีอะไรบ้างครับ
มียักษ์มีวัดต่างๆ มีวัดอีกสี่อันนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มียักษ์หนึ่งตัว ก็เป็นตัวต่อ
อ่า
ในนี้เขาเขียนบอกว่าต้องต้องอายุมากกว่าหก ปีด้วย และต่ำและต้องห้ามต่ำกว่าสามปี เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับนี่
อ่า โอเค ทั้งหมดมี
ห้าอย่าง
มีห้าอย่าง
เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบยักษ์กันก่อนแล้วกัน ยักษ์มีชิ้นส่วน เอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกชิ้นส่วนอย่าทำหายกันนะครับ ในนี้โอ้โหมีคู่มืออย่างใหญ่เลย นี่ แล้วก็มีชิ้นส่วน ในนี้ก็มีคู่มืออีกใช่ไหม เออมีสติกเกอร์
อันนั้นเป็นอะไรเอ่ย
แกะไม่ไหวเลยทีมงานช่วยแกะนะครับ ชิ้นส่วนสี เอาสีทองไว้แถวๆนี้ก่อน ต้องแยกชิ้นส่วนด้วยนะครับ จะทำให้งานมันสำเร็จได้ง่ายขึ้น
อ่า งั้นจำแยกเลย
คุณแม่ช่วยแยก
ได้ครับ
แยก
งั้นแม่แยกสีเขียว สีขาว นี่มันต้อง นี่ต้องเป็นงาของยักษ์แน่ๆเลย
ใช่
ไม่ใช่งา เขี้ยว
งาคือช้าง
โอ้ แม่ก็เรียกผิดเรียกถูกแล้ว อันนี้เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุหกขวบขึ้นไปนะคะ
ไป แล้วก็
ตอนนี้เนาะ
ห้ามให้เด็กมาเล่นแบบสามขวบเล่น
เพราะว่าอะไรไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า
กินเข้าไปได้
อ๋อ เพราะมันเป็นชิ้นส่วนเล็กนะ อันนี้
หนึ่งนะ ใช้ผิด แบบนึง ขั้นตอนที่สองเนี่ย
อ่ะ
เขาบอก
อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง เสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งขั้นตอน อ่ะต่อมา
แล้ว เอาอันนี้สองอัน แบบเนี้ยสองอันแล้ว ชิ้นส่วนแบบ นี่โอเคเอาชิ้นส่วนแบบเนี้ยหกอัน
แบบไหนคะ
แบบเนี้ยครับ
อ่า แม่ขอดูก่อน
สอง
หนึ่ง สอง
หลังจากที่สามคนพ่อแม่ลูกที่ประกอบมาอย่างยาวนานหลังจากที่ได้หัวยักษ์มา ก็รู้สึก คนก็รู้สึกว่าตื่นเต้นได้จะได้แล้วนี่
นี่ เดี๋ยวเราก็มาต่อในส่วนของลำตัวกันต่อนะคะ
นี่ก็สวยแบบสวยมาก <laughs> ตั้งเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็มาประกอบชิ้นส่วนกันอื่นกันเลยนะคะแล้วจำจะมาให้พ่อพ่อแม่มาช่วยนะครับอย่างที่เหลือเนี่ยมีวัดต่างๆเนี่ย วัดยักษ์ไปแล้วไม่ต้องพูดยักษ์ <laughs> นับ นี่ หลังจากที่เราเอ่อประกอบกองยากแล้ว มันฝึกทักษะเด็กด้วยนะ มันฝึกยังไงเด็กสามารถแยกชิ้นส่วนแล้วฝึกทักษะไปด้วย ได้แต่ ผมว่าต้องมีแบบผู้ใหญ่คอยช่วยเพราะว่ามันต้องใช้แรงแบบแรงมากเด็กไม่สามารถแบบกดแรงได้ ถ้าเกิดใครแบบสนใจแบบทุกอันหรอกทุกอันหรือไม่ทุกอันก็ได้ ก็ก็เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แบบชอบแบบไทยๆ มีวัดมียักษ์มีอะไรเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไว้ตอนแรกคลิปมากะลองในวันนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ อี พี ที่สอง ลืมพูด อี พี เลย <laughs> จากวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับทั้ง
ครับสวัสดีครับ
จำและแม่ งั้น